เซา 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 เอามันไปนำโลด
พอบ่แพม
มันสิไห้ยามกลางคืนห่
า ไป
มาอยู่นำลุง
ไปอยู่นำลุงลูกไป
มาเร็ว
เมือหาแม่ออนไปน่ะ เออ มินเขาบ่ได้ไป ไป เมือหาแม่ออนไปลูกไป
พ่อบ่ได้ไปไส
เมือเบิ่งอูฐใหญ่
พ่อสิไปเข้ากล้า
เมือเบิ่งอูฐใหญ่นำแม่ออนไป
พ่อสิไปเข้ากล้า
มันสิไปยอมบ่
พ่อไปมันโง่
มันบ่ได้ปึกปานนั้นเด้อสู
สิพาไปขี่รถใหญ่คันน่
ะ อุดหน่อยหลายเด้ อุดหน่อยหลายเด้
ให้ละบ่าวซินน่ะ ไปยั่วขึ้นรถให้ซะก่อน จั่งเอาเมือส่ง
บ่ได้
มันสิไห้กลางคืน มันสิไห้กลางคืน
พอ ไป แพมเพิร์สน่
ะ มาเก็บเอาเสื้อผ้านี่เร็วๆ มาเก็บเอานี่ มาเก็บเอา
แต่งเครื่องให้อ้าย
มึงดูไก่เขามาเจาะข้าวบ่นะ ข้าวเจ้าบ่นะ
เขา
อะหยังนี่
เอาก็อยากไปนำ
ไปโลด เดี๋ยวลงมาพร้อมปูดา
แม่ไปนำด้วย ไปปะ
โอ้ย แม่ไปนำด้วย
ร้อยใส่อัน
กล้ากะสิตก หมูกะสิได้ลูก หมอกะสิไปหา
ไปนำด้วยแม่
แม่บ่ได้ไปลูกหล่า
ไผไถน่ะ จิโน่บ่ โอ้ย กูน่ายเด้
ไป
กูละเมื่อย กูม้อยโลด หมู่ตกกล้าตกมุ้งแซวแซว หมู่เตรียมสิเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา จะแล่นไปหาหมอ แน่ ไผเอาเกิบกูไปใส่อีกแล้ว ก้มหน้าหยังบัดนี้ หือ อย่ามาดราม่าเด้อ
อยากได้ตัวใดลูก
ไผมาเปิดตู้กูไว้เนาะ
ตัวใดลูก ตัวใดลูกหลาน ตัวใด มันหวานแฮงแม่
หาคนสิไปเฝ้ากะบ่มี บาดนี้ไปหาหมอกะได้ บัดยามมันเบิดคน รถลาวมาจอดนี่บ่ ใช่แหละ ตาดองเด้
เขาบ่ได้ไปนำติ เด้นอนมาเลย
เอื้อยโทรตาม รถลาวสิจอดนะหั่นบ่ รถนะ
เดี๋ยวหนูเอาเข้าก็ได้ คันลาวจอด
รถอะไรมันจะไปอะผม
ไปนำด้วยก็ขึ้นรถนะแหม
บ่ได้ลูกอีแม่บ่ได้ถือหยังมาเลยนมก็บ่ได้ถือ
ขึ้นรถคันสิไปนำด้วยนะ บ่อยู่นำรุ่นบ่
นมก็บ่ได้ถือ
บ่ บ่อยู่นำรุ่นบ่ บ่น้อย สิไปติ หือ อีน้อยก็สิไป บ่น้อย แม่มึงบอกว่ามาเด้อซั้น
แม่อ่อนว่ามาเด้อมาเด้อ ปลาไก่ว่าซั่น แห่งกะ
ย่านก็เฮ็ดได้มันยากเนาะเห็นบ่ทั้งลูกทั้งหลานเอาไปเกลือยุงหั่นติ
แห่งกะส่วนเอาบักไก่อีก ปลาไก่ว่าซั่น
แต่ซื้อมือกว่า
น้อยแฮ่งก็สิไปเที่ยวแล้วนี่น่ะหือ เต้นดงๆ
นมเอาขึ้นแล้วหาแพ็ค
กว่าเท่านั้นเอา
บ่พอกะหาหล่อซื้อเท่านั้นแหละ
ร้อยกระแจแม่เมียนใช่ละ
บ่แล้วปู่ไปหาหมอลูก สิไปด้วยเนาะใด
เขาอ้อมไปในวงเวียนหั้นแหละก็เข้าไปโลด เขาไปจอดอยู่อั่นบ่อนเขาฝากรถฮะ ซัมพ้อกูจั่งฝันว่า กูเข้าไปจอดรถอยู่บ่อนฝาก
ทำได้แล้วทำได้แล้ววางก่อน
กูโลดฝันแล้วว่ากูอั่นไปจอดรถอยู่บ่อนฝากว่ะ
ไปกันยากเวียกกะติ
มันบ่อยู่เดะคันเอาไว้นี่ก็มันบ่อยู่มันสิไห้
ไปแม่ลงไปอยู่กับลุงเร็วๆเขาขายเครื่องเด้อ
นั่งที่ลุง
ลงมาลงมาลงมาอยู่นำรุ่นเลยเร็ว
ข้าวได้หมอ
อยู่กับลุงขายเครื่องเร็วเร็ว
มันลุงมา ถูกนอกเพิ่มแม่ ของหาแม่เป่า
จักแม่ไปใช้พอกับบ่ฮู้
น่ะ
ทำเป็นได้จะอยู่
คันเห็นแต่แม่บ่เห็นพ่อมันก็ ถามอยู่หั้น
ลงอยู่ลำลุงไปเลย ลุงให้ห้องเด้อ
ลงมาลงมาไปหาแม่ไปไป
ไปนะลุงจะพาไปหาแม่นั่นลง
แฮ่งก็ยากจักอิหยังอึกกระทึกอยู่ กล้าก็แช่ไว้สองคืนสามคืนน่ะ บ่หว่านก็บ่ได้เดี๋ยวมันสิ หยุ่งกัน โอ้ อืมจะปะเปื้อนแท้นะ อืมไปนำด้วยไปนำด้วย ขึ้นรถไปนำด้วยนะเร็วๆ
บ่ได้ลูกนมนิ่มอีแม่ก็บ่ได้ซื้อมาบ่ไปนำเลยมา
สิไปหาหมอ โรงหมอแขวง เมื่อคืนนี้ฝันอยู่ว่าขับรถเข้าไปในบ่อนฝากรถในโรงหมอว่ะ เขาเฮ็ดบ่อนจอดรถใหม่ แล้วก็จอดรถแล้วก็ฮู้เมื่อ สวดฮู้เมื่อ
ไอ้ก้อนน่ะลงมา ไอ้ก้อนน่ะ
มันยังเอิ้นไก่ไก่อยู่บ่น่ะ
ไอ้ก้อนน่ะลงมา
เอาหัวแม่ลูกกินของ ไปขวดนมเนี่ย ขวดนม
บ่เอาแน่พัดลมน่ะ เทื่อได้นอน
ไป เอาไป เอาไป
มานอนมา
โอ้ ไปนะ ไปนะ
บู้ ไอ้บู้
โอ้ย กูไปนำด้วยนี่ก็ได้
ชวนเมือก็บ่เมือ อยากไปนำด้วย อยากไปนำด้วย ของแน่ผู้ไอ้โน่ไถนา
ไปกวดแล้ว ตื่นสมาน่ะ ไปหาหมอเรียบร้อยแล้ว หากะมานี่ เขาแนะนำให้ไปติดตามอาการอยู่โรงหมอแขวง
ซานมออกไหม ซานม
ดราม่าทันที อ้าว ตาดองบ่ได้ไป <coughs> กูอยู่ผู้เดียวบาดนี้ จักสิกะเวอหน้ากะเวอหลัง บ่จักทีบอิหยัง ขายของก็บ่ฮู้จักฮอดราคา โอ้ จักงัวจักควายจักอิหยังอีหยาบาดนี้ โอ้ย กูเมื่อยเด้ พ่อมินิน่ะก็ไปส่งซื่อซื่อแล้วก็สิกลับมา เพราะว่าหมูสิได้ลูก ตอนแรกว่าสิให้ปู่กับย่าไปเฝ้า หากไปผัดบ่รู้อิหยัง แล่นเซ็นเอกสอกเอกสาร ไปยื่นเอายา ไปกวดเลือดก็บ่รู้อีก โอ้ย เมื่อยเด้ หล่อยโลด ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ